ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะ พี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอ นี่แกอายเหรอ ทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้รู้
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
อืม
ว่าไหม
ไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
เพลงไม่เดียงสา
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
มือไม่มีเพลงไซว่าสิบอยทิ้งกันอยู่นี่เอง
ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
ไปไปไปก็ได้
ไป ออกไป
เออเออ เข้าใจพี่มาตลอด นี่
จบการติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครเรื่องเล่ห์มยุราและวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปนะครับ
เออเออ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ นาลโสวินทเตสุขังคนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข
นางคิดว่าที่วันนี้การพูดเกินไม่เกิดผลดีครับผม
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพไฟป่าที่ลุกลามรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้ครับโดยกรมป่าไม้ของเกาหลีใต้ก็ใช้โดรนบันทึกภาพในช่วงเวลากลางคืนที่เมืองอุยซองมองดูเหมือนกับเป็นทะเลเพลิงเลยครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบเจ็ด คน อาคารบ้านเรือนโบราณสถานเสียหายเป็นจำนวนมาก ลากันไปด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่วนพุทธศาสน
ต่อนะครับ
สามัคคี
แต่ว่าในมุมดีๆ
คือการเห็นแก่บ้านเมืองและช่วยกันทุกวิถีทาง เพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็ง ด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างตรงไปตรงมา นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนั้น คือความมั่นคงของบ้านเมือง
มนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว